เร็วที่สุด อะไร มึงถีบกูเหรอ
มึงจะถีบมัน
แม่งกระเด้งเลย
โอ้โห
เฮ้ย
มีคนอะไรรูปร่างอย่างหอระฆังวัด
เรื่องสองคนผัวเมียคนอื่นอย่าเสือกถอยไป
เฮ้ย
ฉากนี้พวก
ไม่ใช่จ้ะ
ฉากนี้พวก
ใจเย็นน้องชายเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้
ครับพี่
เดี๋ยวมึงมากับใครเนี่ย
เอา
โอ้โธ่
แหมเห็นเขาเรียกน้องชายไปคุยเขาซะงั้นแหละ
น้องพ่อ
ฉากนี้พบกับความยิ่งใหญ่ไอ้เฮียนี่ยิ่งอยู่ยิ่งใหญ่
เอา คู่แข่งกับห้ายองไง
ใครอะ
เขาอยู่ยั่งยืน
เออ
ยิ่งอยู่ยิ่งใหญ่
มันพี่น้องเขา
เหรอ
ไอ้น้องชายการที่มาไล่ปั้มผู้หญิงมันพี่ว่ามันไม่ค่อยจะดีนะน้องเอ้ย
ทำไมอ่ะ
ถอยไปดีกว่า
กูไม่ถอย
มึงจะถอยไม่ถอย
กูไม่ถอย
ไม่ถอยไอ้ก๊อฟจัดการมัน
เดี๋ยว ไม่ใครจัดการ
กูไม่อยากอย่างสภาพมันไม่ต้องถึงมือกูหรอกแค่มึงก็แย่แล้ว
เดี๋ยวก่อนก็
ทำไมพี่
ขอรับรางวัลหน่อย
เชิญครับเชิญครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรได้ครับ
พี่แทงตรงนี้ดีกว่าผมจะได้ไม่เสียว
แทงไปเลยพี่ชอบตรงไหนชอบลูกตาก็แทงลูกตาก็ไป
ไอ้ก๊อฟมึงก็คอยดูหัวหน้า
ก็ดูขอบพระคุณนะครับขอบคุณ
เดี๋ยวเผื่อคุณพี่ก็จะให้เพิ่มเมื่อกี้ยังไม่ลงตัว
แบ่งไม่ถูกเหรอ
นี่เกือบทะเลาะกันเมื่อกี้3 คน
ขอ
ครับ
สต๊อปรักครับ
ครับผม
ใคร
พี่ต๊อบ
หมดแล้วครับ
ใครยังไม่ได้หา
อะไรฮะ
พี่ป๊อกอ๋อเด่นดวงเด่นดวง
อ๋อ
เด่นดวง
ป๊อก ไอ้ป๊อก
เด่นดวงเข้าห้องน้ำอยู่พี่ยังไม่มายังไม่มาพี่รอก่อน
ไปไหนเนี่ย
ยังไม่มายังไม่มายังไม่มา
อ๋อยัง
บอกว่าอยู่กูเปลี่ยนเป็นตังได้ไหม
ไม่ต้อง
เขาไม่ได้เรียกมึง
มึงคิดว่ามึงแน่เหรอ
กูแน่อยู่แล้ว
สภาพอย่างมึงเนี่ยกูไม่ต้องใช้ถึงกับมีดหรอกเว้ย
ทำไมวะ
นี่แค่ถาดใส่ขนมกูก็ใช้ได้
เฮ้ยมึงดูถูกกูมากไปมึงตัวเล็กกว่ากูอะ
กูสามารถลบมึงได้อยู่แล้ว
มึงมั่นใจเหรอ
มึงอยากจะลองก็มา
เฮ้ย
ลงตัวนะคะคุณ
มึงจะบ้าเลยมึงเอาถาไปสู้กับมีดไอ้ก๊อฟ
กูเก่ง
มึงบ้าไปแล้ว หาเรื่องตาย โอ้ยสโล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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห
อ้าวทำไมไปง่ายจัง
โอ้โหมึงนี่ร้ายจริงเชียว
พี่
มันกลัวไม่กระเด้ง
ผมสุดยอดเลย
กูบอกแล้วกูเก่ง
เฮ้ยมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
มึงนี่ ฝีมือมากเลยเอาขาสู้กับมีด
รอใจเย็นๆได้แน่นอนใจเย็น จริงเหรอ อยู่เฉย
ประชุม
แต่รุ่นพ่อทั้งนั้นเลยอ่ะ ไหน
โอ้โห
นั่นน่ะ รุ่นพ่อใหญ่บ้ารุ่นปู่
อย่าไปฟังเสียงนกเสียงกา ถึงแม้ว่าเราสามคนจะมีลูกมีเมียแล้ว
ครับผม
ผู้ชายเปรียบเหมือนช้างเท้าหน้า
อืม
ผู้หญิงเปรียบเหมือนช้างเท้าหลัง
ถูกต้อง
มีเมีย แมวไม่อยู่
หลงล่าเริง
ถูกต้อง เจอสาวๆแบบนี้ จะเก็บเอาไว้ทำไม
ถูกต้องอี
จัดการสิ
ชุดแดงมึงเอาไปชุดน้ำเงินกูเอา ลองของแปลกดูมั่ง
ไปเคลียร์จัดการเลย
ให้มึงก่อนเลย
เฮ้ย มีบัตรคนละครึ่งป่ะ
ทำไม
จะเที่ยวกะหรี่คนละครึ่ง
เอ๊ะไอ้กั๊ก
มึงรู้ได้ไง
กูไม่ใช่กะหรี่ส่งให้ดี
มึงไม่ดูมันแต่งตัว สวัสดีครับ
สวัสดีเธอหรือเปล่า
กูไหว้มึงกูไหว้มึงนี่แน่กูไหว้มึงอ่ะ
ไม่ใช่เหรอ
จ้า
สวัสดีค่ะ
ปีนี้แต่งตัวอย่างมัมลาโคนิกเลยนะ ชื่ออะไรจ๊ะ
ใครขำอะไรอ่ะ
พี่อ๋อย
แม่
พี่อ๋อย
ดูเหมือนมัมลาโคนิกขนาดนั้นเลยเหรอ สวยขนาดนี้บอกเหมือนลำมาลำลาโคนิก
อะไรบอก
ใครนะเหมือนใครเหมือนใคร
มัมลาโคนิกมัมลาโคนิก
มึงไม่รู้จักไม่ต้องพูด
ชื่ออะไรจ๊ะชื่ออะไร
ฉันเหรอคะ
จ้ะ
มีชื่ออยู่แล้วเขาเชอรี่ค่ะ
ฮะ
เชอรี่
เชอรี่
เชอรี่ค่ะ
สภาพนี้เชอรี่กูไม่แดกจริงๆนะสภาพนี้
มันเป็นชื่อค่ะมันไม่ได้ให้เอาไว้ให้คุณทานมันเป็นชื่อของดิฉัน
รูปร่างมึงน่าชื่อบุญยืนนะ หรืออีลุนอะไรพวกนี้
ไม่ได้เสียงนกเสียงกาไม่สนใจค่ะเกิดมาสวยหลักฐานมันฟ้อง ใช่ไหมลำนำพี่อ๋อยบอกชื่อลำนำ
ชื่อเชอรี่
เชอรี่
ชื่อจริงชื่ออะไร
ชื่อจริงเหรอพี่จะเอาที่พ่อตั้งให้หรือแม่ตั้งให้อ่ะ
อีอะไรนึกไม่ออกแล้ว เอาที่แม่ก็ได้จ้ะ
มือทางเขา
อันที่แม่ตั้งให้ใช่ไหมเอาตอนเช้าหรือตอนเย็นล่ะ
จ้ะ เอาตอนเย็นนี่แหละจ้ะ
พี่เรียกหน้าซอยหรือปากซอยอ่ะ
เอาที่โคตรพ่อโคตรแม่มึงเรียกอ่ะ
ชื่อจริงเหรอ
ใช่ครับ
อย่าบอกใครนะหนูไม่เคยบอกใครเลยนะพี่ ชินนรงค์วงสุวรรณ
โอ้ยชื่อจริงเลยดีกว่า
มึงเป็นกระเทยเหรอ
ป้าหนูเป็นผู้หญิงค่ะพี่
ผู้หญิงเหี้ยอะไรยืนเยี่ยวกับกูเมื่อกี้เนี่ย
ห้องน้ำมันไกลไปไม่ถึงค่ะ
เดี๋ยวอีคิวยิบหายเมื่อกี้นัดกูชื่อน้องบีเชอรี่พ่อมึง กูก็พยายามถามนัดกูชื่อบี
ไม่ใช่มันต้องเข้าล็อกมาก่อนไงพี่
อ๋อเข้าล็อกมาก่อน
มันต้องเข้าล็อกแล้วมันก็จับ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 เลยพอดีเป๊ะลงล็อกเป๊ะ
ราคาเดิมนะครับเจ้าภาพราคาเดิมชื่ออะไรนะ
ชื่อ น้องบี
น้องบี มึงต้องชื่อพรก่อนอี
อ่ะไอ้เหี้ยแล้วมึงสะกิดกระซิบกูบอกว่า
ไปนัดกูบอกพรพร
เมื่อกี้สะกิดกูบีบีมึงพูดทำไม
มึงชื่อพรเนี่ย
งานแรกนะคะก็จะเป็นอย่างนี้ต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะ
อ่ะถ้าอยากดูงานต่อไปหาเลยครับพรุ่งนี้ว่าง
หาเลยค่ะ หาก็คืนแถมกลางวันค่ะ
7,500ครับ
มีโปรด้วย
ชื่ออะไรนะ
ชื่อพรค่ะ
ชื่อพร โอ้ โอ้มันถึงจะเข้าได้ โอ้โอ้ละหยุดไปนานก็อย่างนี้แหละโอ้โอ้ละนะ น้อง
เดี๋ยวก่อนกูว่าจังหวะเนี้ยยังไงแม่ก็หลับ ขอเป็นสามชาค่ะ
เออ
น้องพรสามชาอ่ะ
ไม่ต้องขึ้นเดี๋ยวกูขึ้นเองกูขึ้นไม่ถูก
สามชา
โอ้ โอ้ละนะ น้องพร
ลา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 
พ รจ้าพรคืนนี้ขอนอนบ้านพรด้วยได้ไหม
ไม่ชอบพอแล้วค่ะ เปลี่ยนชื่อค่ะ
เปลี่ยนอีกแล้ว
เปลี่ยนเป็นบีแล้วกันค่ะ
มึงเล่นผิด
กูเล่นถูก
เออกูเล่นผิด
มึงเล่นผิด
ทางแม่งออกแหกใหม่เลย
ชื่อบีค่ะเปลี่ยนเป็นบีค่ะ
ชื่อบีเหรอ โอ้โห โอ้ละนะ น้องบี
ลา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 
บีจ้าบีมายืนแหก เปลี่ยนชื่อไหมเปลี่ยนปะ
หนูยังไม่ได้แหกพี่หนูเต้นเฉยๆเต้นเฉยๆพี่
เปลี่ยนชื่อ
ฮะ
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยน
ชื่ออะไร
ชื่อหมวยค่ะ
ชื่อหมวย
เปลี่ยนเป็นหมวย
โอ้โห ละนะ น้องหมวย
ลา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 
หมวยจ้าหมวยมายืน มันพอๆก็บีอะ
เฮ้ยเปลี่ยนเถอะเปลี่ยน
ฮะ
พอๆก็บี
ไม่ดีเหรอพี่ ไม่ดีหนูมันชื่อหมวยไม่ดีเหรอ
ไม่ดี
ชื่อแนทได้ไหมแนท
นะเดี๋ยวมึงก็ต้องมายืนเก่าที่หาย ไปยืนไกลๆกูเลย
เอาไม่เอาแล้วเหรอ
ไม่เอาไม่เอาแล้วกูไม่ชอบ
ทำไมอ่ะ
ก็ตอนนี้
มั่วอยู่แต่ข้างล่างนี่แหละ เล็มที่ไป
เออนี่ต้องอย่างนี้ได้
สีเดียวกันเลยอ่ะ
อย่างนี้ได้รุ่นกันหน่อย
นี่ได้รู้
นี่
พี่หนูยังไม่แก่
ไม่ใช่หมายถึง สรีระร่างกาย
สรีระสรีระ
เออนั่นแหละสระ
สรีระ
ชีวิตเขา
สีลีละ
น่าสงสารคิวซี่เนี่ย
ยังไงครับ
เขาเป็นสาวประเภทสอง
ค่ะ
รักใครก็โดนเขา
พี่พี่อย่าพูดเลย
หลอกลวง
พี่อย่าพูด
โดนเขาหลอกกิน
โอ้ย
ทุกวันนี้ก็ไม่เหลืออะไรแล้ว
ค่ะ
จริงไหมจ๊ะ
จริงจ้ะ
อ้าวมึงไม่คิดจะปฏิเสธมึงเลยเหรอ
ก็ปฏิเสธที่อะไรงานไม่มีเลยกูไม่เหลืออะไรแล้ว
เวลาเขาที่เศร้านะเวลาเขาจะเศร้าหรือว่าเขาอกหักผู้ชายนะเขาจะไปร้องเพลงเจน
ยังไงครับ
เป็นฉันมันผิดตรงไหน
ค่ะ
ชีวิตฉันใครกำกับ เป็นฉันใครจะยอมรับบทบาทให้ความสำคัญ
อืม
ต่างก็เพียงร่างกายต่อใจก็เหมือนเหมือนกันฉันก็เป็น ผู้หญิงมีใคร
ใครพ่อสิฉันก็เป็น ผู้หญิงคนหนึ่ง
กูไปถึงเป็นอะไรหรอกนี่ สมัยที่เขาเล่นตลกกับ
เพชรทอง
เชิญยิ้มต้องไปโชว์ตามคาเฟ่ตามร้านอาหาร
ครับผม
ทีนี้เวลามากินเหล้าไปแล้ว ทะลึ่งนะเนี่ย
ยังไงพี่
อ้าวชอบโชว์แขก
เฮ้ย
จริงๆชอบไปยืนอยู่หน้าห้องน้ำ
ยังไง
อย่าพูดสิ
อ้าว
พอแขกเดินออกมาบอกพี่พี่เชื่อไหม
พี่ อย่าพูด
ว่าพี่กับหนูเนี่ยรวมกันสองคนเนี่ยมีไข่5 ใบ
เฮ้ย เฮ้ยยังไงวะ
แขกคนนั้นบอกบ้าเหรอจะบ้าเหรอเธอมีสองฉันมีสองก็ต้องมีสี่ถ้าพี่ไม่เชื่อพี่ลองคำดูแขกก็สงสัยก็คำดู
พี่
เออยังไง
อย่าพูดสิพี่
อีคิวมีไข่3 ใบ จริงๆนี่ไม่มีใครรู้นี่มีกูรู้อยู่คนเดียว
จริง จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงๆและอีนี่ชอบโชว์
โอ้โหพี่นี่อุกไตเนี่ยไม่ยอมบอก
โอ้ยพอแล้วพอแล้วอาย
ชอบโชว์
พอแขกคนที่สองผ่านไปพอแขกคนที่สามมาอีกเอาอีก
เขา
เอายังไง
พี่เชื่อไหม
พอแล้ว
ว่าพี่กับหนูรวมกันน่ะมีไข่5 ใบ
เฮ้ย
เอาอีกแล้ว
แขกบอกจะบ้าเหรอฉันมีสองเธอมีสองก็มีสี่ถ้าพี่ไม่เชื่อพี่คำดูแขกก็คำดูอีก
เออ
มี3 ใบจริงๆ
สามใบ
แขกตกใจเลย
เป็นห้า
พอคนที่3 ตัวผมผอมเมาเดินมาเลย
เออ ยังไง
ทีนี้เอาอีก
เออ
ไปโชว์เขาอีก
ยังไง
พี่เชื่อไหม
เออ
ว่าพี่กับหนู2 คนอ่ะมีไข่รวมกัน5 ใบ
เออเหมือนเดิม
แขกบอกว่า
ยังไง
แสดงมันก็มีใบเดียวสิ
ทำไมอ่ะโอ้ของแข่งมีสี่เลยเหรอ
แล้วรู้ไหมไอ้แขกคนนั้นใคร
ใคร
ไอ้นี่ไง
จะบ้าหรือไง
พี่ก็ไปพูดไปอำเขา
นี่แหละ
ทุกวันนี้มีเปล่าก็ไม่รู้
ไข่หายไปแล้ว
หายหมดแล้วเขาท้องหมดเลย
ว่านี่ไข่ไม่มีไม่ใช่ของกิน
หายไปทั้งยวงเลยพี่
ไปอยู่กับป๋าเลยป๋าเลย
ไหนป่า
เนี่ยพี่ป๋าแล้วเนี่ยมีเงิน
นี่
เห็นชัดชัดใส่ปะ
เสียชัดว่าที่เขาเนี่ยเขาเรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวขาผัวขาไม่ได้ดูข่าวว่าเสียชัดอ่ะ
เฮ้ยมึงหยุดงานกันบ่อยมึงดูกันตั้งหาก
บ้านไฟตัดมันโดนไฟโดนตัด
ที่เขาจอดรถอะ
ทีวีไม่มีบ้านมีทีวี
ที่เขาได้กอดรถอ่ะพี่เลย
มันเปลี่ยนมุกเลยบ้านก็ไม่มีทีวี
นางเต้นนะเขาบอก
เต้นเหรอ
พี่เป็นป๋าเหรอใช่หรือเปล่า
ใช่ อยู่กับป๋าเลยป๋าเลี้ยง
ถ้าหนูอยากกินอะไรได้หมดเลยเหรอ
อยากกินอะไรอยากเที่ยวไหนบอกป๋าป๋าจัดให้
ป่าป่าขา วันนี้ป่ามากี่คนป่าป่าขาขอนั่งด้วยคนได้ไหม ป่าใจดีมาทุกทีของอะไร ถามหน่อยได้ไหมวันนี้จะให้กี่พวง
ป๋าไม่อั้น
ป่าป่าขา
ต้องเอา200
วันนี้ป่ามาดึกจังป่าป่าขาขอให้ป่านั้นจังนั่งง่วงป่าเชื่อไหมไม่ได้มาเลยสักพวงหนูรอจนง่วงเพราะหนูน่ะห่วงขอให้ป่าสั่งละอะไรหรือยังอยากรู้จะยังสั่งที่หนูชอบแต่สั่งป่าต้องใหญ่ยำน้ำใส่หนูชอบ
เอ็มร้อยกินก่อน น่าสงสาร
ลูกอมก็ดีอยากกินอยากกินหนูชอบ กุ้งเผานี่เอาตัวโตๆสั่งเป็นกิโลหนูชอบสร้อยแหวนนาฬิกาข้อมือโทรศัพท์มือถือหนูชอบ ป่าขาเนี่ยไปเที่ยวกันไหมอ่ะป่าขาไปเที่ยวกันไหมเอาภูเก็ตเชียงใหม่หนูชอบ
ไปจะพาไปเที่ยวเมืองชน
อุ้ยชลบุรี
ไปจะพาไปเที่ยวเมืองชนไปซื้อรถยนต์
เกาะล้านหนูชอบ
ไปจะพาไปเที่ยวบางแสนไปจะพาไปเที่ยวบางแสนพาไปซื้อแหวน
หนูชอบ
ไปจะพาไปนั่งบางพีไปจะพาไปนั่งบางพีไปนั่งกินขี้
เป็นหมาเหรออยู่บ้านเนี่ย อีนี่มันเป็นใคร
แม่ไอ้บทถึงนี่เล่นเหมือนจัง ไอ้บทอื่นเล่นไม่ดีเลยบทถึงเล่นเหมือนจัง
ไม่ต้องพูดอีนี่มันเป็นใคร
ใครอ่ะมึงเป็นอะไร
มึงเป็นอะไรมึงเป็นหมาไงฮะ
ใครป๋าไหน
ก็เมื่อกี้บอกเป็นหมาอ๋อมึงชอบแบบนั้นเหรอ
มึงหึงเหรอ
กูหวง
หึงทำไม
อ่ะก็มึงก็ดิ
จำเพื่อนสมัยเรียนไม่ได้เหรอ
ใคร
ไอ้ชิดนรงค์นั่นไง มาโทษไอ้ชิด